สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะปุ้ยขออนุญาตนะคะนำเสนอนะคะ Toyota นะคะ Innova นะคะ เอาใจนะคะ คนที่ชื่นชอบรถครอบครัวนะคะ เป็น Toyota Innova นะคะ ปี 2015 นะคะ เครื่อง 2.0 นะคะ ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ ไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟตาเพชรนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะลูกค้า นะคะ แล้วก็ส่วนล้อยางนะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้าค่ะ มือจับนะคะด้านนอกนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ก็ติดฟิล์มและให้เราเรียบร้อยนะคะ และข้างในจะมีอะไรที่น่าสนใจตามปุ้ยไปชมค่ะ ด้านในนะคะเป็น เบาะผ้านะคะ สี two-tone นะคะ เป็นน้ำตาล นะคะ ตัดกับครีมนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ ลูกค้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ เป็นระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะ ตกแต่งนะคะลายไม้อย่างสวยงามและก็ลงตัวนะคะ กระจกนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะลูกค้าเสียงนะคะ ด้านในนะคะก็รองรับในส่วนของนะคะ AM FM นะคะ แล้วก็มีAUX นะคะ USB นะคะ Bluetooth รองรับในส่วนของ CD ค่ะลูกค้า
ฟรีประกันภัยชั้น
ระบบนะคะลูกค้าเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ ลูกค้า
5 ปี และฟรีประกันภัยโควิด -19 คุ้มครองสูงสุดรวม
แอร์แบบออโต้นะคะ
วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ที่โชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
แอร์เย็นนะคะใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ลูกค้านะคะ เรามีแอร์ในส่วนของแอร์ด้านหลังด้วยค่ะลูกค้า
ถึงวันศุกร์ชีวิต
นะคะ
สุขได้มองบวกบวก
ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าแอร์จะเย็นไม่ถึงแอร์เย็นรอบเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นเบาะ3แถวนะคะ7ที่นั่งเลยค่ะลูกค้า ค่ะ เป็นเบาะนะคะ3แถว7ที่นั่งนะคะ แถวกลางนะคะ ลูกค้าสามารถพับได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตให้ดูนะคะ มันก็จะมี นะคะ สามารถนะคะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะลูกค้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะเบาะที่3ก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สำหรับนะคะคนที่ชื่นชอบนะคะ Innova นะคะคันนี้ปุ้ยแนะนำเลยนะคะ นอกจากจะเป็นรถ7ที่นั่งแล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะ เป็นเบาะ3แถว แล้วก็นะคะเบาะแถว2แล้วก็แถว3สามารถพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการใช้สอยให้ลูกค้าใช้งานได้มากขึ้น ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ Park Sensor นะคะจะระยะจอดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถือว่า ปลอดภัยแล้วก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ ค่ะ ส่วนห้องเครื่องนะคะก็สะอาดมากเลยค่ะลูกค้าและที่สำคัญนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายนะคะน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อใช่ อันนั้นก็เป็นอันนี้ก็จะแบบว่า ลดละครกันอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ว่าเราไม่เคยทำอะไรก็ชอบมาทำ ก็จะมีทริปพากันมาซื้อรถเหมือนกับคนรักทั้งคู่มาซื้อรถทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไป
ปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะ Toyota Innova นะคะปี 2015 นะคะ 2.0 นะคะตัว G นะคะ คันนี้ในราคา 475,000 บาท ผ่อนเบาๆเพียงแค่ 8,000 บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะลูกค้า รับรองได้ว่าคุณได้รถไปที่คุ้มค่าคุ้มราคา และที่สำคัญเป็นรถครอบครัวสามารถพาลูกค้าไปได้ทุกที่เลยจริงๆนะคะ